สวัสดีค่ะ มาเช็คดูพลังงานในวันนี้นะคะว่าไพ่อยากจะสื่ออะไรบอกกับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ หรือข้อความจากไพ่ค่ะ จะสื่อสิ่งใดถึงทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามเม้นและแชร์ repost คลิปนี้เป็นค่าครูกับช่องพี่หมอด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ หรือใครอยากจะ support ของขวัญก็สามารถ support ของขวัญใต้คอมเมนต์นี้ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อกับคุณค่ะ The Magician ค่ะ พลังงานของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มาครบทุกธาตุเลยดินน้ำลมไฟนะคะ ปาฏิหาริย์จะบังเกิดเกิดขึ้นกับคุณ แม้กระทั่งใครที่นะคะเนี่ยคุณมีความรู้ความสามารถจบอีกอย่างทำงานด้านอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้คำพูดคำเจรจาของคุณจะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ วาจาประกาศสิทธิ์พูดจาสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะคะการที่งานเกี่ยวกับการใช้คำพูดครูบาอาจารย์นะคะ แม้กระทั่งนักตรวจสอบบัญชีนะคะ การเงินการคลังนะคะ การรอบรรจุข้าราชการตรงเนี้ยคุณสามารถเจรจาพาทีสิ่งใดก็สำเร็จนะคะพลังงานใบแรกค่ะ แล้วก็พลังงานของ Four Wands ค่ะ พลังงานของใครที่มีเกณฑ์การวางแผนไว้นะคะ อยากจะถอยรถป้ายแดงนะคะ อยากจะซื้อบ้านหลังใหม่หรือแม้กระทั่งย้ายจากห้องเช่านะคะ ได้ไปอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ข่าวดีปาฏิหาริย์จะบังเกิดเกิดขึ้นกับคุณแบบคุณไม่คาดฝันไม่คาดฝันนะคะ ในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภได้มาจากทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะคะ ห้องเช่านะคะ เลขที่ห้องเช่าบ้านเลขที่อย่างเงี้ยค่ะ ให้โชคให้ลาภกับคุณได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็พลังงานของ Page of Swords ค่ะ เด็กถือดาบ คุณกำลังจะตัดสินใจจะทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีความคิดไอเดียนะคะ ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็เป็นพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และเป็นพลังงานของ การที่คิดริเริ่มจะทำสิ่งใดนะไอเดียใดๆที่คุณจะตัดสินใจทำตอนนี้จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของการตัดสินใจแล้วแหละพี่หมอว่าคุณมาได้ถูกทางแล้วนะคะ การเงินที่คุณลงทุนอะไรไว้นะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะเขาเรียกว่าการลงทุนนะเกี่ยวกับการเงินการทอง คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ในเรื่องของการเงินการทองผลลัพธ์ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมในเรื่องตรงนี้ค่ะ ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินการทองการงานของคุณนะคะจะประสบความสำเร็จสูงมากใต้สำรับเป็น Four of Cups ค่ะ พลังงานธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะไพ่บอกว่าให้คุณ move on จากอดีตนะคะ บางทีคุณยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเกินไป จนคุณลืมว่าเนี่ยโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่ในข้างหลังคุณเนี่ยค่ะนะคะเนี่ยแสงสว่างหนึ่งถ้วย ที่รอให้กับคุณได้หันหลังกลับไปมองบ้าง หรือหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆบ้าง บางทีคุณโฟกัสอยู่แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเกินไป จนลืมสิ่งใหม่ๆ ที่เขายื่นเข้ามาหาคุณนะคะ พลังงานของ The Empress แน่นอนค่ะผู้ที่เกิดวันศุกร์สมหวัง abundance สุดๆนะคะ